สวัสดีครับเป็นต่อ
สวัสดีครับ
lazicon ครับ
ครับผมปลื้ม lazicon ครับผม
ใช่
อ่าเป็นไงบ้างเราสองคนกระแสในโซเชียลแรงมากเลย
เหรอครับ
<laughs> แรงขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
<laughs> เหรอครับเหรอครับ
<laughs> ได้อยู่ประมาณหนึ่งครับผม
เรียกว่าชอบไปทำกิจกรรมด้วยกัน
<laughs> ใช่
อ่า
ครับผมไปทำ
ใช่
ก็สนิทกัน
กิจกรรมด้วยกันใช่
<laughs> เอาไว้ทำกิจกรรมด้วยกันตามภาษา
<laughs>
ล่าคือมีเห็นเห็นในทวิตเตอร์เป็นแฮชแท็กคืนคุณปลื้มให้เป็นต่อหรือคุณเป็นต่อให้คุณปลื้ม
อ่า
คืออะไรยังไงคะ
ก็คือมัน
อ่ะเล่าเลยครับ
<laughs> เรื่องมันยาวนะฮะ <laughs> ก็คือจะมีเขาเรียกว่าจริงๆเขาก็แฟนคลับก็จิ้นเรากันแหละสองคนนะครับผมแล้วก็แต่ว่าก็จะมีแฟนคลับที่เขาเรียกตัวเองว่าเป็นหม่าหมาตอนนั้นใช่เป็นหม่าหมา
<laughs> อ่าใช่ครับ อ่าครับเป็นหมาหมา
ก็คือตอนแรกก็สงสัยเหมือนกันว่าหม่าหมาคืออะไรเพราะว่าเคยได้ยินแค่หม่าหมีเป็นคุณแม่เป็นอะไรอย่างนี้แต่ว่าเขาบอกว่าเป็นเป็นคุณแม่ที่อยากได้ลูกเขย <laughs> ตัวเองก็เลยเรียกก็เลยเรียกว่าเป็นหม่าหมา
อ่า
อะไรอย่างนี้ฮะแล้วก็ตั้งแฮชแท็กขึ้นมาเป็นปลื้มหม่าหมา
ครับ
เพื่อแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นการแสดงครับผมอันนี้ใช
ใช่ครับมันเป็นการแสดง่นะครับทุกคนเป็นการแสดง
<laughs> เป็นการแสดงเขาบอกว่าเป็นการแสดงเพื่อเรียก moment อันนี้ก็ ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
<laughs> อ่าไม่ไม่รู้ใช่ไหมไม่รู้
<laughs> ใช่ใช่ไม่รู้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าก็นั่นแหละฮะเพราะแล้วก็สักพักหนึ่งก็จะเริ่มมีมีแฮชแท็กใหม่ขึ้นมาเป็น
ปลื้มมาเหมียวครับผม
อ่า <laughs> อันนี้ก่อนสิคืนคืนคุณคืนปลื้มให้เป็นต่อนี่ใช่ก็เลยเกิดแฮชแท็กนี้ขึ้นมาว่าเหมือนกับคุณคุณหมาหมาเขาจะยอมแพ้และเอ
<laughs> อ๋อ โอเค อ่ะยอมแพ้คืนคืนให้แล้วคืนให้แล้วรับแล้วรับคืนไหมครับรับคืนไหม
อคืนคุณปลื้มให้หน่อย รับคืนแล้วฮะ
อ่ารับคืนแล้ว
เขาเขาเขามีตั้ง space กันวันนั้นเราก็เข้าไปฟังกันด้วยใช่ไหมแต่ได้ข่าวว่ามีคนยอมแพ้แล้วก็ยกธงถอยออกไปก่อน ใคร
<laughs> ใคร
ใคร ใครใครใครเหรอครับ
<laughs> จริงๆจริงๆเหมือนกับว่าจะบอกว่าตอนที่สเปซกันอย่างเงี้ยถ้าถ้าสมมติว่าเราว่างหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพยายามเข้าไปเหมือนกันว่าเราก็อยากรู้ว่าเอ้ยตอนนี้แบบไปกันถึงไหนแล้วใช่พูดคุยอะไรกัน่บ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยฮะใช่เราก็ไม่ได้มีการยอมแพ้อะไรขนาดนั้นเนาะ <laughs> ใช่แค่
ใช่ครับเข้าไปฟังว่าแบบ พูดคุยอะไรใช ใช่ครับไม่ได้ยอมแพ้ <laughs> แค่แบบบางทีอาจจะติดธุระแล้วก็เลยออกจากสเปซไปก่อนครับผม่
ใช
พูดถึงฉายาเจ้าลักยิ้มนิดนึงมายังไง
ฉายาเจ้ารักยิ้มเหรอฮะ อันนี้คงต่อเลยเนาะ <laughs> ก็คือจริงๆแล้วเป็นเป็นชื่อที่แฟนคลับเรียกให้ครับเหมือนกับว่าแฟนคลับเป็นคนที่ ตั้งชื่อของด้อมตอนนั้นตอนนั้นจริงๆนานมาแล้วฮะว่าก่อนก่อนจะเข้ารายการนี้อีกว่า อยากที่จะมีชื่อด้อมของตัวเองเพราะว่าช่วงนั้นก็ออก I I Like You Summer ด้วยใช่ครับแล้วก็เอองั้นก็เลือกเลือกมาสองชื่อให้ให้มาให้ต่อเลือกอย่างนี้ใช่ครับเราก็เลยเลือกเป็นลักยิ้มของเป็นต่อก็ให้เป็นชื่อด้อมแล้วก็เป็นต่อเจ้าแก้มบุ๋มก็เป็นของต่อเองอะไรอย่างนี้ใช่
แล้วถ้าเราสองคนอยู่ด้วยกันจริงๆเราเรียกกันว่าอะไร
เรียกกันว่าอะไรเหรอฮะสรรพนามเหรอ
อ๋อเรียก
นี่ก็ปกตินะครับถ้าถ้า
ผมชอบแทนตัวเองว่านี่ครับผม
ต่อก็แทนตัวเองว่านี่เหมือนกันแล้วก็แล้วก็จะเรียกปื้มว่าเธอ
ใช่ครับ
เรียนเชิญนี่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช
ใช่ครับเนี่ยเดี๋ยวนี้มานะ
่ อ่า แบบเธอไปไหนหรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับประมาณนี้
แล้วเมื่อวานไปไหนมาไหนคือเมื่อวานสองคนแอบไปดูโปรเจกต์ด้วยกันมา
ใช่ครับใช่
<laughs> เอ้ยทำไมทำกันบ้าน
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวทำกันบ้าน
เขินเลยเขินเลย
<laughs> เอาเล่าเรื่องโปรเจกต์หน่อย
Story
เอออ่า
ครับ อ่าก็เหมือนโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ที่แฟนๆทำให้แหละครับก็คือเหมือนเขาชื่นชอบในคู่เราแล้วก็สนับสนุนผลงานก็เลยมีการไปที่เอ่อคาเฟ่แล้วก็เหมือนจัดงานขึ้นมาให้กับพวกเราครับก็คือเป็นงานที่ให้กำลังใจแล้วก็เหมือนส่งต่อกำลังใจเราก็เลยรู้สึกว่าเออไหนๆแฟนคลับเนี่ยเขาทำให้เราขนาดนี้คือส่งกำลังใจให้เราเราก็อยากส่งกำลังใจคืนเราก็เลยไปร่วมงานด้วยครับผม
ใช่ครับ อืม ใช่ครับซึ่งงานก็คือน่ารักมากมีซุ้มถ่ายรูปแล้วก็มีแบบของแจก giveaway ต่างๆด้วยครับ
ใช่ครับน่ารักมากเลย อ่า ก็คือเหมือนแบบมีรวม moment พวกผมตั้งแต่
ฮะ
เริ่มมายันจนถึงล่าสุดเลย
ซึ่งแบบเราอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำในบาง moment อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่าแบบทุกคนแบบจำได้แม่นมากอย่างงี้ก็แบบเฮ้ยอันนี้คือรูปอะไรแต่ว่าทุกคนก็แบบตอบกลับมาได้แบบแม่นมากจริงๆครับต้องขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนด้วยครับ
เราแบบผมอะเออเหรอครับเนี่ย ใช่ครับ
อ่าอ่าให้โอกาสขอบคุณแฟนๆแบบเป็นทางการตรงนี้เลย
อ่าเริ่มเริ่มที่ใครก่อนดี
อ่ะเดี๋ยวผมก็ได้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ให้การสนับสนุนทั้งตัวผมเองแล้วก็เป็นต่อหรือสนับสนุนพวกเราทั้งคู่เลยก็ขอบคุณที่เป็นแรงผลักดันแล้วก็เป็นแรงขับเคลื่อนให้กับพวกเราขอบคุณที่อยู่ข้างๆพวกเรามาตลอดนะครับแล้วก็ผมคิดว่าทั้งผมและต่อเองเนี่ยต่อจากนี้เราก็จะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็คิดว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังก็ขอบคุณที่รักในตัวพวกเรานะครับผมขอบคุณครับ
อ่าโอเค อ่าพูดหมดแล้วอ่ะเราพูดหมดแล้ว <laughs> ครับผมสำหรับต่อนะครับก็อยากจะมันไม่มีคำอื่นพูดมากกว่าคำว่าขอบคุณแล้วครับใช่เพราะว่ากว่าที่เราจะมาถึงวันนี้ได้กว่าที่มาถึงตรงนี้ได้ก็คือ
ใช่ครับ
มาจากทุกๆคนจริงๆมาจากทุกๆแรง support แล้วก็ทุกๆการสนับสนุนของทุกๆคนจริงๆเพราะฉะนั้นก็อยากที่จะ เดินไปกับพวกเราต่อไปนะครับแล้วก็ยังไงก็ฝากพวกเราสองคนไว้ในอ้อมใจต่อไปด้วยนะครั
ครับ <laughs> ฝากด้วยนะครับ
บ
ว่าเราสองคนเดินกันไปเรื่อย
อ่า
ใช่ครับก็เดินไปเรื่อยๆครับเดินไปเรื่อยๆ
หวังว่าจะเดินกันไปได้อีกยาวไกลนะครับ
ๆอ่างั้นฝากหน่อยฝากติดตามเราสองคนได้อยู่ในทางไหนบ้าง
ครับก็เอ่อส่วนตัวผมนะครับก็หลังจากนี้ต้องรอดูนะครับว่าผมจะไปในช่องทางไหนแต่ว่าก็ผมขอถือโอกาสนี้ฝากเป็นต่อไว้ด้วยเลยแล้วกันเพราะว่าเป็นต่อเนี่ยก็รายการยังไม่รู้ว่าจะกลับมา on air ตอนไหนใช่ไหมครับแต่ว่า คิดว่ามีอะไรให้เซอร์ไพรส์ทุกคนแน่ๆแน่นอนนะครับก็รอติดตาม Final Stage ของเป็นต่อด้วยนะครับผม
ครับผมของเป็นต่อก็อย่างที่ปลื้มบอกนะครับว่าทางรายการตอนนี้ก็ยังเหลือ Final Stage อีกรอบหนึ่งนะครับยังไงก็ยังอยากให้ทุกคนฝากติดตามแล้วก็คอยโหวตให้กับต่อจนถึงจนถึงเป้าหมายในวันนั้นนะครับผมส่วนหลังจากนี้จะไม่ว่าจะมีงานอะไรไม่ว่าจะเป็นใช่ทั้งของต่อแล้วก็ของปลื้มด้วยนะครับก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
ใช่เป็นช่องทางไหน ครับผม